สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ พบกับน้องๆที่ปรึกษาการขายของ MG อนันตภัณฑ์ ทั้งสาขาจอหอ โชคชัย และปากช่องนะครับ วันนี้น้องๆจะพามาให้ข้อมูลในส่วนของ New MG ZS นะครับว่าทำไม New MG ZS ถึงมียอดขายถล่มทลาย
สวัสดีค่ะ น้องปอนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายของ MG อนันตภัณฑ์สาขาจอหอ ปากช่องและโชคชัยค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่ปออยากให้ลูกค้ามองเห็นถึงความคุ้มค่าที่ MG ให้มานะคะ นั่นคือเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าของเราจะปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทางนะคะตัวนี้จะปรับได้ 4 ทิศทางก็คือไปหน้าหลังแล้วก็ขึ้นลงนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเตียงนี้จะเป็นปรับเอนไปข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ MG นะครับผมสาขาจอหอครับอีกหนึ่งจุดสนใจที่ว่าลูกค้าให้ความสนใจของรถยนต์ New MG ZS ของเราจะเป็นในส่วนของกล้อง 360 องศาสามารถมองได้รอบคันเลยนะครับผมและยังมีในส่วนของระบบตรวจสอบลมยาง TPMS นะครับเดี๋ยวตามต้นไม้มาดูเลยครับผม ถัดมานะครับเดี๋ยวต้นไม้จะพามาดูในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วของเรานะครับผม ก็จะสามารถมองมุมมอง 360 องศาได้เลย เป็นกล้องรอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างนะครับผมซ้ายและขวา และยังมีในส่วนของโหมด 3D ของเราเป็นโหมด Bird Eye View นะครับ ก็สามารถมองได้รอบคันเช่นเดียวกัน ทัชสกรีนดูได้เลยครับผม ในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของหน้าจอดิจิตอลขนาด 7 นิ้วของเราด้านหน้าที่แสดงอยู่นะครับผมเป็นการตรวจสอบลมยางแบบ TPMS ก็จะมีตรวจสอบลมยางได้เลยทั้ง 4 ล้อ บวกกับตรวจอุณหภูมิลมยางของเรานะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องแพมนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ MG อนันตภัณฑ์สาขาจอหอ โชคชัย และปากช่องนะคะ และอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้รถยนต์ MG ZS นะคะ มียอดขายถล่มทลายก็คือหลังคาซันรูฟของเรานะคะ เดี๋ยวตามน้องแพมมาดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์สที่ปรึกษาการขาย MG อนันตภัณฑ์จอหอโชคชัยปากช่องนะคะสำหรับ New MG ZS เนาะในราคา 700,000 กว่าบาทนะคะ ที่ให้ออปชั่นนะคะ มาอย่างสุดคุ้มเนาะในนั่นก็คือนะคะระบบของ iSmart นะคะ สั่งการผ่านแอปมือถือเนาะเดี๋ยวน้องเฟิร์สนะคะ พาไปดูกันว่าใช้งานยังไง ในส่วนตรงนี้เนาะจะเป็นหน้าตาของแอป iSmart นะคะ จุดแรกนะคะจะบ่งบอกสถานะรถยนต์เนาะว่าปกติหรือเปล่า จุดที่2นะคะจะเป็นระยะทางคงเหลือนะคะ จุดที่3เนาะจะเป็น ปริมาณเชื้อเพลิงในถังนะคะ จุดที่4นะคะจะเป็นค้นหาตัวรถนะคะ จุดที่ 5 จะเป็นการคำสั่งปลดล็อกล็อกรถนะคะแล้วก็ในส่วนจุดที่6นะคะจะเป็นการคำสั่งเปิดเครื่องเนาะเปิดตัวรถนะคะ แล้วก็สั่งแอร์เปิดปิดแอร์รอ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing.